วันนี้ทีมงาน โฟร์ ทรี เดินทางมาถึงกำแพงเพชรนะครับ แล้วก็เรามาดูแปลงมันสำปะหลัง ผู้ประสบผลสำเร็จจากการใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับ โฟร์ ทรี พี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวกับท่านผู้ชมด้วยครับ
ครับสวัสดีครับผมอบต.อ่อนคำบุญ อยู่บ้านหัวยางตำบลหนองค่าอำเภอไทรงามกำแพงเพชรครับ
เพิ่งใช้ โฟร์ ทรี หรือใช้มานานแค่ไหนแล้วครับ
ใช้มานานสองปีเกือบเข้าปีที่สามแล้วครับ
แล้วพี่มาพบหรือรู้จัก โฟร์ ทรี ได้ไงครับ
รู้จักทางเพจครับ พอดีปีนั้นข้าว
ทำข้าวด้วย
ทำข้าวด้วยปีนั้นข้าวเป็นหลอดหอมเยอะ
ปีนั้นข้าวเป็นหลอดหอมบัวลง
ครับจากที่ว่าจะไถทิ้งแล้วก็เอาตัวนี้มาฉีดก็
อ๋อ
คงได้เพิ่มมาอีก ไร่หนึ่งก็เกือบเกวียนเหมือนกันจากที่ข้างเพื่อนๆบ้านทิ้งกันหมดแล้ว
หลังจากนาข้าวพี่ใช้แล้วประทับใจพี่ก็เลยเอามาฉีดที่
มันสำปะหลังอีกครับ
มันสำปะหลังเห็นไหมครับท่านผู้ชมปลูกกี่ไร่นะครับ
ยี่สิบเจ็ดไร่ครับ
มันของที่พี่ปลูกเนี่ยในอดีตเมื่อก่อนเนี่ยผลผลิตเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ไร่ละสี่ตันไม่เกินห้า ตันครับ
อืมใช้ปุ๋ยเยอะไหมสมัยก่อน
ก่อนสมัยก่อนใช้เยอะครับ
เมื่อก่อน
กระสอบหนึ่งก็สองไร่
ปลูกมันครั้งหนึ่งนี่หว่านกี่รอบอะพี่
ก็สว่านลงพื้นครั้งหนึ่งแล้วก็มา
อ่า
อีกสี่เดือนครั้งหนึ่งครับ
หนึ่งลูกสองไร่หว่านสองครั้งก็คูณสองไป
ครับผม
นะครับสมมุติเท่าไหร่อ่ะยี่สิบเจ็ดไร่ก็ครั้งหนึ่งก็ตกประมาณสิบกว่าลูก
ครับ
สองครั้งก็สามสิบกว่าลูกอันนั้นคือในอดีตนะครับแต่ผลผลิตก็ยังได้แค่สี่ตันห้าตันเท่าเดิม พี่ฉีดครั้งแรกเนี่ยความประทับใจของการใช้พี่เล่าให้ผู้ฟังทางบ้านชมนิดนึงครับ
ก็ฉีดครั้งแรกก็เจ็ดวันก็เริ่มเปลี่ยนแปลงเป็นจากใบที่มัน ซีดๆก็กลับมาเขียว
อืม
เวลาอีกสิบห้าวันฉีดซ้ำอีกทีนึงผมฉีดซ้ำอีกทีนึงก็ตอนนี้ก็ใบเขียวเข้มอย่างที่เห็นข้างหลังเนี่ยครับ
แล้วพี่ฉีดยังไงฮะเดือนละกี่ครั้งหรือกี่วันครั้ง
ตอนแรกๆก็สิบห้าวันครั้งไปนานๆก็ยี่สิบวันครั้งนึงอะไรเงี้ย
อ๋อทั้งหมดในหนึ่งฤดูการปลูกเนี่ยพี่ฉีดประมาณกี่ครั้งพอจำได้ไหมครับ
ประมาณสี่ห้าครั้ง
ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าทราบข่าวว่าพี่ลดปุ๋ยเคมีลงไปเยอะเลยเหรอ
ลดเยอะแล้วครับจาก สองสองไร่ต่อลูกก็จะเป็นสี่ไร่ต่อลูกหรือสามไร่ต่อลูกแล้วครับตอนนี้ เพราะว่าใบมันเขียวดีแล้วครับ
โอ้ แล้วไฮไลท์อะครับตอนที่พี่ขุดมันสำปะหลังเนี่ยมันมันมันเกิดความตื่นเต้นอะไรขึ้นครับ
ทางคนมาขุดเขาเล่ากันปากต่อปากว่ามันของอบต.ขุดแล้วได้เงินเยอะดีเพลินดี สวมกับเป็นคุ้มค่าแรงหน่อยอย่างนี้
ก็คือขุดแล้วได้เงินเยอะดีคือยังไงฮะ
ได้เพิ่มตันเยอะเขาขุดกันเป็นตันก็ได้
อ๋อเหมาเป็นตันนะครับ
เหมาเป็นตันครับ
ถ้ายิ่งจำนวนตันเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งได้ค่าจ้างขุดมากขึ้นเท่านั้น
ครับ
แล้ววันนั้นค่าเฉลี่ยของคุณพี่เนี่ยเมื่อคิดเป็นจำนวนตันต่อไร่เนี่ยดีดกลับมาแล้วมันได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็ตอนนี้ก็เริ่มใช้มาก็ ไม่ต่ำกว่าเจ็ดตันค่าเฉลี่ยทั้งหมดนะครับจากสี่ตันห้าตันก็ขึ้นมาอีก สามตัน
อันนี้คือสูงสุดแล้วใช่ไหมเจ็ดตัน
ครับ เจ็ดตันสูงสุดก็
ก็ก็เกือบหนึ่งเท่าตัวนะพี่นะ
ครับเกือบหนึ่งเท่าตัวแล้วครับ
พี่มีอะไรฝากบอกเกษตรกรทางบ้านบ้างครับ
ครับเกษตรกรทั้งบ้านนะครับถ้าปลูกมันอยากให้ คุณภาพได้สูงๆดีๆแป้ง เปอร์เซ็นต์แป้งเยอะๆต้องใช้โฟร์ทรีครับ
ต้องใช้ โฟร์ ที เท่านั้นนะครับ
ครับ ประหยัดเงินด้วยแล้วก็ ไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อร่างกายด้วยครับ
รับรองเลยว่าผลผลิตเพิ่มขึ้นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขอบคุณครับ วันนี้ทีมงาน โฟร์ ที คงลากันไปเท่านี้นะครับ และโอกาสหน้าไปที่ไหนเราจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ